ตัดเล็บขบเป็นงานแก้นะคะ จากที่คุณเจ้าของเล็บชอบตัดเล็บเอง ชอบแคะเล็บ แล้วก็ซอกเล็บค่อนข้างลึกนะคะ จากพอที่เราตัดเอง ตัดไปต่อไม่ได้เนื่องด้วยเจ็บ แล้วก็ทนความเจ็บไม่ได้ การนั่งไม่ได้องศาไม่ได้มุมนะคะ ทำให้เล็บนะคะ คาอยู่ที่โคนเล็บค่ะ และเกิดการอักเสบจากการที่เราต้องเดินเล็บไปกดอยู่นิดนึงก็ทำให้เจ็บนะคะ หนังด้านข้างก็จะเป็นหนังที่เป็นรอยพุนๆที่เห็นในคลิปนะคะ คือการตัดเองแล้วไม่ออกนะคะ แล้วหนังก็เกิดการอักเสบจากการกดทับของเล็บที่เราตัดไม่ออกค่ะ ต้องค่อยๆแซะนะคะ ลุ้นเอาใจช่วยช่างและเจ้าของเล็บค่ะ ยังเหลือที่โคนเล็บนะคะ ขุดจนลึกค่ะ อุปนิสัยในการชอบแคะเล็บเอง ตัดเล็บเองนะคะ ยิ่งตัดยิ่งขุดยิ่งลึกยิ่งมันในอารมณ์ พอเล็บเกิดมาก็ไม่งอกออกมาพ้นสักทีนะคะ ก็จะทำให้ต้องตัดต้องแคะอยู่ตลอด โคนเล็บไม่ออกต้องพึ่งช่างนะคะ ช่างออนตัดเล็บขบมหาสารคาม ก็จะพยายามทำให้ขุดสุดความสามารถนะคะ การมีอุปนิสัยที่ชอบแคะเล็บขุดเล็บเองจนอักเสบแบบนี้นะคะ ถ้าเราห้ามนิสัยเราแล้วก็ดูแลเล็บให้ถูกนะคะ ให้ถูกวิธีไม่ไปขุดเขาจนเกินไป พยายามเลี้ยงซอกเล็บด้านข้างให้งอกขึ้นมานะคะ เราทำความสะอาดเล็บเท้าเสร็จ เราก็สามารถที่จะใส่สำลีนะคะ แล้วก็ใส่ตัววาสลีนอุดเข้าไปตรงซอกเล็บก็จะทำให้เล็บนะคะ ค่อยๆงอกขึ้นมา แล้ววาสลีนก็จะทำให้ซอกเล็บของเรามีความนุ่มค่ะ คลิปนี้จะให้ดูกันยาวๆนะคะ ในการตัดเล็บขบของคุณลูกค้าเคสนี้ค่ะเสริมสวยกฤษณะช่างออนมหาสารคาม รับทำทั้งเล็บขบนะคะ ตัดเล็บตัดหนังทำผมยืดผมยืดวอลลุ่มด้วยค่ะ ช่องทางนี้ช่างออนก็จะโพสต์คลิป จะเห็นหลากหลายทั้งการทำผมและก็การตัดเล็บตัดเล็บขบค่ะ ขอบคุณแพลตฟอร์มนะคะที่ ให้ ได้โพสต์งานโพสต์ช่องทางนะคะ เอาความสามารถไปช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนที่มีปัญหาค่ะ ตัดเองโคนเล็บจะเข้าไม่ถึงนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์ นะคะโคนเล็บ ขอบพระคุณที่ให้ความไว้วางใจเสริมสวยกฤษณะช่างอรมหาสารคามค่ะ